ดีเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋น แหนป๋า แหนป๋าหลิมเจ้า มา แหนป๋าหลิม กิ๋นข้าวตวยกั๋นเด้อ ข้าวนึ่ง หมกเห็ด หมกเห็ดลม หมกเห็ดโคนตวยกั๋นนะเจ้าเน่อ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า แหนป๋า แหนป๋าลำขนาด แหนป๋าตี้จะหื้อลำตี้สุดก็คือต้องใส่บะเขือ บะเขือหยัง บะเขือกว่า บะเขือครึ่ง ได้หมด ใส่ มีหยัง มีจะไคร้ มีขมิ้น มีหอมแดงกระเทียมเนี่ยเจ้า จะมีหยัง มีพริกแห้งหยัง นี่ใส่เกลือ อร่อย หมกเห็ด หมกเห็ดใส่เกลือ ตะวาบ่ได้ทำคลิปแล้ว ตะวาบ่ได้เยียะกับข้าว ตะวากิ๋นกับข้าวเก่า <laughs> วันก่อนก็ซ่า ตะวา ซ่าใบม่วงเนาะ วันก่อนเนาะ แหนป๋าเจ้า หยังบ่ลำเต้า กับข้าวเมือง กับข้าวเหนือ ลำ ของลำอยู่ตี้คนมัก หมกเห็ด หมกเห็ดใส่เกลือ มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> หมกเห็ด เหมาะ เฮาจะแหนป๋าเตาะก็ได้ ป๋าสวาย แหนป๋าหลิมก็ได้ แหนป๋าดุกก็ได้ แหนป๋านิ่ว ป๋านิด ป๋าน้อย หยังได้หมดนะเจ้า นะ ใส่กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง เกลือ ขมิ้น จะไคร้ มาแล้วเจ้า <laughs> ออเดอร์อาหาร กิ๋นข้าว กิ๋นข้าวตำนี่เลย ออเดอร์อาหารมาแล้วเจ้า ไปก่อนเน่อ วันพูกจะมาทำหื้อว่า จะมาเยียะหยัง จะมาทำคลิปว่าวันพูกจะเยียะหยังกิ๋น ไปก่อนนะเจ้า